คุณราศีมังกรครับในเดือนมิถุนายน2565เนี่ยนะครับถามถึงเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับหน้าที่การงานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับไปเรื่อยๆนะครับเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับไม่มีดีขึ้นหรือไม่มีแย่ลงนะครับส่วนเดือนนี้นะครับคุณราศีมังกรบางท่านนะครับอาจจะมีความรู้สึกนะครับอยากจะไปหาความรู้หรืออยากจะหาทักษะอะไรเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะนำกลับมานะครับมาต่อยอดนะครับเพื่อความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในอนาคตก็เป็นไปได้เลยนะครับแล้วผมก็สนับสนุนนะครับไปหาความรู้ความสามารถทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับดีมากเลยนะครับแล้วถามเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับเงินเงินทองทองก็เหมือนเรื่องหน้าที่การงานนะครับไปเรื่อยๆไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับไม่มีเพิ่มขึ้นไม่มีลดลงนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะครับผมเตือนสตินิดนึงนะครับคือดวงคุณราศีมังกรเดือนนี้นะครับไม่มีประเภทถูกหวยเลยเบอร์หรือประเภทเสี่ยงโชคนะครับดังนั้นนะครับหลีกให้ไกลนะครับจากประเภททำอะไรเสี่ยงๆในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเพราะโอกาสเสียเนี่ยมากกว่าโอกาสได้นะครับให้ระวังให้ดีเลยนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับความรักคนโสดก็ต้องบอกนะครับเดือนนี้คุณราศีมังกรที่เป็นโสดอยู่เนี่ยยังหวงแหนความเป็นโสดอยู่นะครับอยากจะใช้ชีวิตชิลๆอยากจะไปหาความรู้ใหม่ๆอยากจะไปโน่นไปนี่แล้วที่สำคัญนะครับอยากไปคนเดียวด้วยนะครับดังนั้นนะครับถ้ายังโสดอยู่ก็คงต้องโสดต่อไปนะครับส่วนความรักคนมีคู่ก็ต้องบอกนะครับโอ้โหคุณราศีมังกรตะกี้ตรวจสอบชะตาแล้วนะครับ คู่ครองคุณเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยดีมากๆเลยนะครับจะได้คู่ครองประเภทแบบ เป็นคนดีนะครับแล้วก็เทิดทูนนะครับในเรื่องความรักเทิดทูนในเรื่องในตัวคุณมากๆเลยนะครับ รักคุณมากๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับถ้าสมมุติว่ากำลังรอข่าวดีเกี่ยวกับลูกอยู่เนี่ยนะครับมีเด็กเล็กๆมียังไม่มีลูกก็อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องลูกก็ได้นะครับมีลูกคนที่1แล้วก็อาจจะมีคนที่2นะครับก็ลองสะกิดแฟนดูนะครับว่าเป็นไปได้ไหมทำลูกคนที่2นะครับดูแล้วนะครับเดือนนี้นะครับจะมีข่าวดีเกี่ยวกับลูกด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับพื้นฐานแฟนคุณเนี่ยนะครับดูแล้วเป็นคนดีนะครับเป็นคนหยิบจับนะครับทำงานเก่งหาเงินเก่งด้วยนะครับดีจริงๆเลยนะครับ เพียงแต่นะครับเดือนนี้นะครับถ้าผมจะเตือนอะไรคุณราศี มังกรในเรื่องคู่เนี่ยนะครับผมเตือน2เรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับก็ต้องบอกนะครับถึงแม้แฟนคุณนะครับจะรักและเทิดทูนคุณจริงๆเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับบุคลิกของคน2คนระหว่างคุณกับแฟนคุณเนี่ยก็มีอะไรที่มันแตกต่างกันอยู่หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพความชอบทัศนะส่วนตัวนี่นะครับก็ให้ระวังเรื่องพวกนี้นะครับอย่าให้ไอ้เรื่องพวกนี้มาแบบมาเป็นข้อขัดแย้งนะครับในการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับประเด็นนี้มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่นะครับไอ้ประเด็นที่2เนี่ยสำคัญกว่านะครับคุณราศีมังกรเดือนนี้นะครับอาจจะเจอโอกาสนะครับได้เจอโอกาสได้มีโอกาสนะครับเจอแบบเพศอ้ออเพศตรงข้ามอ้อประเภทคุณอายุ30กว่าหรือ40ต้นๆเนี่ยนะครับแต่อ้อเนี่ยประเภท10ปลายๆหรือ20ต้นๆเนี่ยนะครับจะเข้าแม่นะครับโอ้โห เข้ามาเนี่ยทำเรื่องไม่ดีอยู่2เรื่องเลยนะครับเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนะครับคุณราศีมังกรเขาไม่ได้แบบหลงรักในหน้าตาคุณเลยครับเขาหวังสตุ้งสตางค์คุณนะครับแล้วเข้ามาได้เนี่ยต้องใช้คำว่าสูบเลยนะครับสูบเลือดสูบเนื้อเลยนะครับเดี๋ยวประเภทตกใจคุณราศีมังกรตกใจนะครับโอ้โหเงินทองหายไปไหนหมดนะครับถ้าพิจารณาดีๆนะครับก็คุณก็เอาไปเลี้ยงน้องเขานะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับอีกเรื่องนึงที่เตือนกันนะครับเรื่องเงินทองไปแล้วอีกเรื่องนะครับก็ต้องบอกนะครับถึงแฟนคุณจะเป็นคนใจดีนะครับยอมคุณรักคุณมากนะครับแต่เรื่องพวกนี้นะครับประเภทคุณไปมีเล็กๆน้อยๆนอกบ้านเนี่ยเขาไม่ยอมนะครับโอ้โหแล้วเขาไม่ยอมนะครับเขาลุยกลับขึ้นมานะครับโอ้โหคุณราศีมังกรต้องบอกนะครับเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะครับ